ก็สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็หลังจากเคลียร์งานในสวนเบาบางแล้วก็ จะเฮ็ดบ่อปลาจัดระเบียบบ้านจักน้อยครับบ่อปลาครับ นี่ก็ คือได้ตอนช่วงเช้านะครับ พื้นบ้านเดิมมันเป็นพื้นแบบนี้ครับ ก็ได้ทำการตัดสกัดเคลียร์ดินออกจนถึงพื้นเก่าครับ ตอนนี้ก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการก่ออิฐก่ออิฐรอบ เราจะก่ออิฐโดยรอบขึ้นมา ความสูงอิฐหาก้อนครับ บ่อปลาคาร์ฟขนาดหาตันนะครับขนาดหาตันฟังมาผิดพี่น้องพื้นที่ตรงนี้จะกักเก็บน้ำประมาณหาตันก็เลย ก่ออิฐขึ้นมาเสร็จ ก็จะทำการเทพื้นเทพื้นผมก็ต้องแต่งพวกนี้ อันนี้คือสะดือบ่อ น้ำขี้ปลาคาร์ฟจะไหลเข้านี่ น้ำขี้ปลาจะไหลเข้ามาตรงนี้ครับ มาขึ้นมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็ท่อเส้นนี้ จะเป็นน้ำ ต่อไปอีก สำหรับปล่อยทิ้ง ท่อน้ำทิ้งครับ อันนี้คือ skimmer skimmer ตัวดักเก็บน้ำที่มัน ขึ้นมาเกิน มันก็จะไหลลงนี่ขึ้นมานี่ ก็คือประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็จะกำมึงไปอีกเรื่อยๆครับ ก่ออิฐเสร็จแล้วก็จะเทพื้น ก่อนเทพื้นผมต้องเตรียมสะดือพวกนี้เชื่อมหากัน ทุกอันครับ สวัสดีครับ เลิกงานแล้ววันนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อเนี่ยลงมือสายครับ ปูนถุงหนึ่ง เหลือแค่นี้ครับพื้นมาท่านได้เทเด้ พื้นยังไม่ได้เท ก่ออิฐแบบหงาย แล้วก็ ชักปูนลงในช่องอิฐ ตัวนี้ผมจะ ท้ายสุดสุดท้ายผมเหลือร่องไว้ผมจะเอาทรายลงแล้วก็จะเอาปูนลง ให้เต็มเพราะว่ามันจะ ได้แน่นครับ พวกท่อพวกนี้ก็ถุงยางอุด อันนั้นเพิ่งไปซื้อมาใส่ครับ ช่องระบายน้ำแบบด่วนๆกรณีที่ว่า มันมีอะไรเรารู้สึกว่าในบ่อเราน้ำมันไม่สะอาดน้ำมีเชื้อมีอะไรเราต้องการถ่ายน้ำทิ้งอย่างไวก็คือ ตัวนั้นครับ เพิ่งไปเอามาใส่ ท่อชัก ท่อชัก ผมจะทำไว้ทุกช่องเนี่ยทุกช่อง ทุกช่องที่เป็นกองน้ำ กองก็จะมีทั้งหมดสี่สี่ช่องนะครับผมทำกองสี่ช่อง แล้วก็ ฝั่งด้านหัวนี้ ผมจะยกสูงขึ้นมา ปั๊มจะตั้งช่องนี้ ดูดน้ำ แล้วก็ ทำเป็นม่านน้ำตก ข้างบนนี้ครับคอยติดตามกันเด้อ บนช่องนี้บนช่องกอง ผมจะทำไม้กระดานมาปิด ตอนเช้าตอนอะไรมานั่งคุยนั่งเล่นนั่งทำอะไรก็มันจะเป็นหน้าโต๊ะเก้าอี้มานั่งตรงนี้ วันแรกก็ แค่นี้ครับเจอกันวันต่อไปเด้อ ช่างแดงโมดิฟายชำนาญงานครับอืม ดำเนินการ ผมก็จะรับผิดชอบคิดเรื่องช่องน้ำพวกนี้ ก็ให้เสีย ก็อิฐ ก็ช่วยๆกันไปนะครับมืออื่นก็จะขึ้นอีกแถวหนึ่งเราก็จะหงายอิฐบีบเนี่ยแบบนี้แหละอีกแถวหนึ่ง แล้วก็จะก่อปูนอีก ถ้าอิฐมันบ่ทันแห้งเฮาขึ้นอีกบ่ทันได้ ก็เว้ากันว่า อาจจะ เทพื้นครับ ตัดเหล็กมามัดฝากเทพื้น ใส่สะดือกลนบ่อ ตั้งเสาสแกมมงสแกมเมอร์ก็ เทพื้นครับ โอเค สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับวันที่สอง วันที่สองก็เดี๋ยวให้ดู ก็คือ ประมาณนี้ครับ ผมจะทำให้มันเป็นหน้าโต๊ะ ตัวนี้ ก็คือ ตอนนี้ผมนั่งเก้าอี้ครับ ก็คือตรงนี้ผมน่าจะได้ตัดออกครึ่งก้อน ก็คือว่า จะได้ตัดออกครึ่งก้อน ตรงนี้จะเป็นกอง ช่องกองน้ำ แล้วผมก็จะ หาไม้กระดานมาปูครับพี่น้อง หาไม้กระดานมาปู ผมจะทำเป็นตัวยู ล็อกทุกช่องครับ ชั้นนี้ผมแค่งุมอิฐ ชั้นที่ผ่านมาผมก็ เป็นอิฐหงายนะครับเป็นอิฐหงาย แล้วผมก็จะใส่ ใส่ตัวยูเนี่ย ตัวยูใส่ประมาณนี้ ทุกช่องของอิฐครับ ใส่มาหมดเลย ช่องบนต้องตัดอิฐก่อนค่อยเห็น อันนี้นี่ครับ ใส่ทุกช่อง ก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เทพื้นครับ เทพื้นพรุ่งนี้ ก็คือ ช่องกรองน้ำ ผมจะเอาประมาณ ก้อนหนึ่งกับอีกนิดนึง อ่า อิฐบล็อกมันจะมีสามสามช่องนะครับสามรูก็คือผมจะเอา ก้อนหนึ่งเต็มๆ กับอีกช่องหนึ่ง ที่เหลือก็น่าจะเป็น บ่อสำหรับที่ปลาอยู่ ก็แบ่ง เศษหนึ่งส่วนสามพี่น้องเศษหนึ่งส่วนสาม ก็จะมาเป็นช่องกรองน้ำ เศษหนึ่งส่วนสามจะมาเป็นช่องกรองน้ำ เอามาดูตรงนี้ไฮไลท์ ผมก็จะมี ช่องปล่อยน้ำออกจากกอง น้ำที่เราปล่อยจากกองผมจะไม่ใส่ประตูน้ำตรงนี้ ก็คือ ถอดท่อ ท่อสะดือบ่อของช่อง ผมก็จะถอดช่องกรองถอดถอดถอดน้ำมันก็จะออกมา ถอดระบายช่องไหนก็ถอดออกเลย แล้วก็ ช่องนี้ก็คือ ประตูปล่อยน้ำแบบด่วนๆกรณีที่มีปลาป่วยปลาอะไร อยากระบายน้ำออกจากบ่อปลาให้ไวให้ด่วนก็คือ จะใช้ตัวนี้ ใช้ประตูเป็นขนาดนิ้วครึ่งครับ สะดือบ่อกอง ผมทำไว้ ก็คือ ผมจะใช้ท่อพวกนั้น มาเสียบ เวลาอยากปล่อย ช่องกรองน้ำช่องไหนก็คือ ยกท่อขึ้นถอดท่อขึ้นน้ำก็จะไหลออก ออกมาฝั่งนี้ครับ ทีมงานครับ ฝนตกพี่น้องทำงานลำบากเด้อ อดสมอดสาวเนี่ย ช่องสุดท้ายแล้วแถวสุดท้ายแล้วเนี่ย แถวสุดท้ายครับ ต้อง พายุเข้าก็เนี่ยก็ เร่งๆหน่อยนึงปิดแถวนี้เสร็จก็จะคือจะกุมผ้ากุมผ้าวันหลังมา ก็คือผมจะตัด ดูท่ามันน่าจะสูงเกินครับมันน่าจะไม่เป็นหน้าโต๊ะผมก็จะตัดประมาณสามนิ้ว แล้วก็ค่อยจะ เสียบเหล็กพวกนี้ ทุกช่องผมต้องเสียบเหล็กพวกนี้ ยึดด้วยกันทั้งหมดนะครับแล้วก็
มันก็แตกตัวเนาะ
ครับ พี่น้องคอยติดตามกันเด้อ เป็นหวัดครับ อากาศ เนี่ยอย่างว่าพายุเข้าช่วงนี้มรสุมภาคใต้ แล้วก็ค่อยๆติดตามกันเด้อ บ่อนี้ก็บ่อประมาณห้าตันครับ บ่อขนาดห้าตัน ห้าตัน รวมปั๊มก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาท อุปกรณ์ประมาณ เจ็ดพัน น่าจะเกิน ประมาณเจ็ดพัน
เฮ็ดทำนี่นะบ่ฮอดเจ็ดพันเพื่อเฮ็ดเรือนหลังหนึ่งเบิดหลายบาทอยู่
ประมาณ เจ็ดพัน
มีเงินแสนสองแสน
ค่อยติดตามกันต่อไปเด้อเลตโก้ พรุ่งนี้ครับเป็นวันที่สามวันนี้คือวันที่สองเนาะ
ต้องหูกี่ก่อน
วันที่สามน่าจะได้เทพื้นครับ
น้ำสินะ
เทพื้นเดี๋ยวพี่น้องจะได้ดู สะดือบ่อแต่ละช่อง ครับ
ใกล้จะกลายเป็นกระน้ำแล้ว
skimmer skimmer ผมก็ได้ทำเอาเองครับ
ไอ้แท่นยังไงยังทันยังไงบอก
skimmer ผมมาทำเองครับ
ธรรมดามันก็บ่เบิดหลายมันนั่นมันเอาอุปกรณ์มาใส่
เป็นข้อรถนิ้วครึ่ง สามนิ้วนิ้วครึ่งครับเนี่ย
ตกแต่งก่อนงานเฮียนแล้วไง
ผมมาขีดช่อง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 แล้วก็ ใส่ใบตัดกระเบื้องตัดเอง
ไอ้คนไปตกแต่งก็เรื่อง
ก็จะได้ประมาณนี้
ออกว่าท่านได้แล้วยังไงเขาไม่ได้เห็น
พี่น้องจะเห็นร่องเอียงไหม skimmer มันต้องเอียงครับ
ตกแต่งเหรอ
โอเคเดี๋ยวจะติดตั้งตอนไหนก็ค่อยดูกันเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็วันที่สาม เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ปึ๊บ ผมก็ได้ใส่สะดือบ่อ ก็จะมีวาล์ว เป็นประตูน้ำขนาดนิ้วครึ่ง สำหรับปิดเปิด น้ำจากสะดือบ่อจะมาผุดขึ้นตรงตรงท่อนี้ครับ ครับ แล้วค่อยๆดูกันไปเรื่อย ผมจะโอ้ย สวัสดีครับ น่าจะเป็นวันที่สี่ครับมันนี้ครับ วันที่สี่ ใช้เสือมอตาฉาบประมาณสิบกระสอบครับ ใส่ปูนฉาบสำเร็จมันจะให้เนื้อละเอียดเนียนกว่ากัน สองจุดสี่ ตารางเมตรต่อหนึ่งกระสอบ น้ำถังกระแป๋งนิดๆ เกือบตกมาตายพี่น้อง เมื่อกี้ให้ไรสีว่าหนึ่งให้ฟังเทพื้นลืมใส่ยากันซึมครับ เฮ็ดจังไดบาทเนี่ยใส่ลงเข้าบูนแล้ว ผสมยากันซึมลงไปสาดไปหด โคเล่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 ไหมโคเล่ไหมครับ ไม่ยองเลยซ้ำกล้วยน้อยเล่นตม ก็เลยได้เท่าที่เห็นน้ำจริงเล้งครับ บ่รู้อีกจักสองมือที่ได้ปูบูกระเบื้อง ก็น่าจะโอเคครับด้วยความแน่นนะ พื้นเนี่ยผมเทแล้ว เทบ่ได้รวมปูกระเบื้องเทตอนนี้ประมาณสี่นิ้วครับบ่ต่ำจากสี่นิ้ว เทพื้นบ่ต่ำจากสี่นิ้ว อันนี้เขากับพ่อรู้กันแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็น skimmer skimmer ก็มาช่องแรก ตัวนี้ ก็เป็นสะดืออีกตัวหนึ่ง ผมใส่ขอบนิ้วครึ่งไว้ย่ามเขาอยาก ด่วนๆเขาก็ดึงขึ้นอีกก็ได้ อยู่นี่จะมีทอชักทอชักมีช่องละตัวครับ ทอชักมีช่องละตัว อยากทำความสะอาดช่องไหนก็ดึงทอชักทอนั้นออก อ่าแล้วก็เอาน้ำฉีดหรือบ่ซันก็มือสาวโคเลโคเล ครับ อันนี้ใส่ประตู ประตูน้ำนิ้วครึ่งไว้ครับ นั่นครับเดี๋ยวไปจังสิเคลียร์ไหม ประตูน้ำนิ้วครึ่งมูนี่บริใส่แล้วพี่น้อง น้ำขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงช่องสุดท้ายปั๊มน้ำจะอยู่นี่ อันนี้ผมทำการฝากเล็กไว้ ผมจะเอาแผ่นสำเร็จ แผ่นซีเมนต์สำเร็จหนึ่งนิ้ว หนึ่งเมตรผลว่าหนึ่งนิ้วผลว่า มาวางข้าง แล้วก็จะเป็นประดับประดาหิน เฮ็ดให้มันเป็นน้ำตก ซอย ในการทำออกซิเจนให้น้ำครับ สร้างออกซิเจนให้น้ำไปในตัวเราเขาก็ได้น้ำตกแล้วก็พี่น้องก็จังมาคอยมึง ตอนต่อไปเดี๋ยวก็จะมึงตอนต่อไปไปเรื่อยๆมื้อหน้าที่ได้ชามันนี้บ่ทันหรอกพี่น้อง ติดตามกันเด้อ คลิปบ้านๆเฮ็ดเล่นเล่น เออว่าสิหมดจักหาหกพัน หกพันเจ็ดพันแล้วก็แล้วแปดพันแล้วก็แล้วปาเข้าไปหมื่นกว่า <laughs> หลักหมื่นครับหาตันนี่ ร่วมปั๊ม หมื่นตะเลิด หมื่นตะเลิด บ่อห้าตัน สวัสดีครับ อีก มึงไปเรื่อยๆครับ วันนี้เดี๋ยวเทพเพื่อน ช่างแดงชำนาญงาน เบ้ยเจ้า
อันนี้เราเฮ็ดอิหยังคะ
ทำบ่อปลาครับครับบ่อปลาครับในฝัน
วันที่เท่าใดล่ะ
จากบุ ที่เขาเคยฝันว่าอยากมีบ่อปลาครับสวยๆมีน้ำตกน้อยๆตรงมุมหน้าบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าโต๊ะก็เป็นโต๊ะก็จะมีเก้าอี้นั่งตรงริมๆดูปลาครับเวลาเลิกโรงเรียนมาก็ทำการบงการบ้านก็ ดูปลาไปเรื่อย
อ่ะแล้วตรงนี้เป็นอิหยังอะ ตรงที่พ่อทำอยู่อะ ยิ้ม
บ่อปลาของพวกเรา
ตรงนี้เป็นน้ำตกเนาะ
ประดิษฐ์ประดอย เสปูน โอ้ยทางนี้มันเป็นขี้เลี่ยนมันสิล้างออกคนนั้น นี่ไง ก็ต้องเคลียร์ทางนี้อย่างเดียวกัน ก็กำลังต่อเติมมุมน้ำตก ตรงนี้จะทำเป็นม่านน้ำตก เสร็จแล้วมันจะช่วยสนใจปะ เอฟซีก็คอยติดตามเด้อ สวัสดีครับเลิกงานตอนเย็นนะครับ วันนี้เป็นวันที่หาแล้วครับ บ่แม่นวันวันที่หาเด้ ที่เฮ็ดอยู่นี่หาวัน นี่คือมือที่หา ที่เฮ็ดอ่างนี่ครับ ก็เริ่มเคลียร์งานครับ เรียบร้อยแล้ว เหลือประดับประดาตกแต่ง แช่น้ำ เหลืออย่างเดียวแต่ปูกระเบื้องครับ เหลือก็ปูกระเบื้อง ข้างบนเป็นน้ำตกครับยังเอาหินมาเลี้ยงประดับประดา แล้วก็ลงชุดกองน้ำ ตอนนี้กำลังเคลียร์รายละเอียดครับกำลังเก็บเศษปูน ทำความสะอาด บ่อห้าตัน ปูนสั่งมาเหลือครับเหลือปูนอยู่นิดหน่อย นี่ก็จะเอาไปเฮ็ด ทำบ้านพักยุคหลังข้างนอก โดยงบประมาณ ประมาณหมื่นสามพันบาทครับ เอาเด้อ เปิดครับ โอเค นี่เป็นปั๊มน้ำ โอ้สภาพแบบโอเคเลย น่าจะไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่ากล่องมันยังไม่ได้ยัด
ถึงใช้มันถึงมันเสียพี่ก็ทำคืนได้มันระบบ
ครับ โอเคแหละพี่มีตังค์ เท่าไหร่นับดูดิ ตอนนั้นมันพันร้อยแปดสิบมั้ง โอเคครับสินค้าไม่เสียหายตรงปก แรงดีครับ แนะนำร้านนี้เลย พูดแล้ว โอเคชอบแก้ว
เบิ่ง
อ่างอย่างนั่งเงียครับ อ่างนั่งเงือก เห็นว่าจะเลี้ยง สวัสดีครับเทสระบบน้ำครับก็เพิ่งกลับมาจากสวนเนาะครับ น้ำ ก็จะได้ประมาณนี้ ครับ ดู skimmer ครับน้ำหมุนเลยพี่น้อง ก็หลังจากที่ปรับสภาพน้ำเนาะครับ น้ำก็ยังติดขุ่นนิดนึงแต่ว่าพอเอาปลาลงไปแล้ว มันก็จะเริ่มกวนน้ำให้น้ำ มีตะกอนที่อยู่พื้นน้ำ ขึ้นมามาเข้าตรง skimmer ผ่านบอกหม้อกรองมาครับ ใยแก้ว ระบบถ่าน หิน กาบหอย แล้วก็ไป ตัวนั้นก็คือ ปั๊มน้ำตกครับ เออยินยางก็จะเริ่มเห็นแล้วครับ จะประมาณนี้ น้ำก็จะเริ่มใสไปเรื่อยๆครับ แจ๋วครับ หลังจากที่เมื่อคืนใจจดใจจ่อ กลัวว่าปลาจะเป็นหยังปลาก็ตื้นน้ำ น้ำเก่าเฮ็ดพี่ เก่าพี่เฮ็ด น้ำเดิมหก จุดห้าพี่เฮ็ด ก็มีอาการ